สำหรับผู้ที่เข้ารับการปลูกผมไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไหนจะเป็น FUT FUE DHI มีปัญหาขึ้นมาครับว่าปริมาณเส้นผมด้านหลังนั้นมีจำนวนไม่เพียงพอกับพื้นที่ปัญหาที่ต้องการแก้ไข ซึ่งสำหรับปัญหานี้นะครับก็มีวิธีอื่นที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ นั่นก็คือการนำขนณบริเวณอื่นของร่างกายเข้ามาใช้ในการปลูกผม วิธีการนี้เราเรียกว่า body hair transplantation ครับ การใช้ขนบริเวณต่างๆของร่างกายเพื่อนำมาปลูกผมนั้นนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า body hair transplantation ครับ เป็นวิธีที่มีการทำกันมานานแล้วครับ เป็นที่นิยมในกลุ่มตะวันออกกลาง โดยขนบริเวณต่างๆของร่างกายที่เป็นที่นิยมในการนำมาปลูกผมก็มีตั้งแต่บริเวณหนวดเคราหรือจะเป็นขนหน้าอกครับแต่ว่าขนตามแขน ขนตามขา ขนตามหน้าแข้ง หรือบางคนขนตามหลังก็สามารถนำออกมาใช้เพื่อใช้ในการปลูกผมได้เช่นกันครับ เนื่องจากว่าขนทุกบริเวณบนร่างกายนั้นก็มีโครงสร้างที่อยู่ภายใต้ผิวหนังเหมือนกันนั่นเอง แต่วิธีนี้ครับอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมทำในบ้านเราสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าการดึงเส้นขนออกมาตามตำแหน่งต่างๆนั้นจะทิ้งรอยแผลเป็นจุดขาวๆกลมๆเล็กๆแน่นอนครับสำหรับคนทางฝั่งตะวันออกกลางหรือทางยุโรปไปเลยที่มีผิวขาวหรือกลุ่มคนชาติพันธุ์โคเคเชียนนะครับอาจจะเกิดปัญหาตรงนั้นได้ยากเพราะว่ารอยแผลเป็นขาวๆที่เกิดขึ้นนั้นก็จะดูกลืนไปกับสีผิวเดิมของเขาอยู่แล้ว แต่ในขณะที่สีผิวทางฝั่งบ้านเราที่เป็นคนเอเชียจะมีผิวสีเหลืองใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีแผลเป็นที่เป็นจุดขาวๆเกิดขึ้นจากการดึงขนตามร่างกายขึ้นมา จะมีการมองเห็นได้ชัด อย่างเช่นถ้าเราทำการเอาหนวดเจาะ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 เพื่อไปปลูกผม คุณรับได้หรือไม่ครับว่ามีผมแล้วแต่จะถูกทักบนใบหน้าเองว่ามีจุดขาวๆเต็มบริเวณใบหน้าที่เราเจาะดึงเอาหนวดออกมา ฉะนั้นครับสำหรับเคสคนไข้ทางฝั่งบ้านเราครับ เราก็ยังคงใช้การปลูกผมที่นำผมจากด้านหลังของคนคนนั้นเองเป็นหลักครับผม แล้วก็ดูพื้นที่ณบริเวณอื่นของหนังศีรษะครับว่าเราสามารถใช้วิธีการรักษาอย่างอื่นเข้ามาทดแทนได้หรือไม่ และทำการวางแผนการรักษาให้เหมาะกับแต่ละบุคคลไปครับว่าพื้นที่นี้ใช้การปลูกผมย้ายรากเท่าที่คุณมี แล้วพื้นที่นี้อาจจะใช้วิธีการอย่างอื่น เช่น การทำ Recell Plus 3X การทำ Recell การฉีด Plasma PRP เพื่อมาแก้ไขปัญหาณบริเวณอื่น เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดูดีที่สุดครับ โดยสรุปนะครับ Body Hair Transplantation ก็คือการนำขนณบริเวณต่างๆของร่างกาย เพื่อนำมาปลูกผมบนหนังศีรษะของเราในกรณีที่เรามีเส้นผมด้านหลังศีรษะไม่เพียงพอกับการปลูกครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดสำหรับคนไข้ในกลุ่มบ้านเราทางฝั่งเอเชียที่ไม่ได้มีผิวขาว การเจาะดึงขนณบริเวณต่างๆของร่างกายนั้น จะมีการทิ้งรอยแผลเป็นจุดขาวๆตัดกับสีผิวปกติของเราในทันที ซึ่งตรงนั้นครับมันจะถูกมองเห็นได้ชัด เลยทำให้การปลูกผมในแถบบ้านเรายังถูกจำกัดอยู่ที่การใช้เส้นผมด้านหลังเป็นหลักนะครับ แล้วเราก็จะหาวิธีอย่างอื่นที่จะมาทดแทน เช่นการรักษาด้วย Recell Plus 3x Recell Plasma PRP CRP หรือการรักษาอื่นๆอีกมากมายครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกด See First กันด้วยนะครับ